ถ้าเกิดว่าเราเรา calibrate โดยที่เรา ไม่ ไม่มีไปต้องมีใบ cert ของตัวนี้
ครับ
ใบ cert ของคน cal
ครับ
ในการ calibrate ถึงจะออกการ อ่าออกใบ certificate ได้
โอเค
ไป เวลาเอาเข้าไป ก็ ดันให้มันชิด
มันต้องดันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆอ่ามันมียางรองตัวนี้ครับ
อ๋อ
การกระแทก
มีขั้วไหม
อ่าไม่มีครับ มันจะบังคับเข้าไปเลยครับ มันกด
เป็นซ็อกเก็ต
ครับ
ที่มีล็อก แล้วตัว dip switch เนี่ย ถ้าไปโดนมัน
อาจจะดูนะคะที่เป็นเรื่องของแยกตัวนี้คือว่าจะมีความจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ ก็คือตั้งแต่เรื่องของที่ที่ที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของเครื่องของเราเนี่ยจะ include ตัว clamp ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง clamp เนี่ยปกติเนี่ยก็คือ
ก่อนที่เราจะเอา bedpan ไปล้างในไมโครไฟฟ้านะคะเราต้อง ทำไอ้ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงในชักโครกให้เรียบร้อยก่อนถ้าเราไปล้างเลยมันจะเกิดการอุดตัน
ใช้งานเนี่ยปกติเราต้องดูในส่วนของสะพานไฟก็คือชุดเบรกเกอร์กับชุดเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับ ตัวไซโคฟัส
ปกติ เราจะสัมผัสแค่นี้มันก็จะเปิดให้นะคะ อันนี้คือเปิดแล้วนะคะก็เอา bedpan เข้าไปนะคะแล้วก็กดปิดอีกทีนึง
เอ่อโอเคครับก็ขั้นตอนแรกของการ สอบเทียบแล้วก็การ maintenance เครื่องก็คือต้องตรวจสอบความพร้อมของเครื่องก่อน โดยที่เริ่มจาก ตรวจเช็คความพร้อมของตัวเครื่อง ก็คือหนึ่งเราก็ตรวจเช็คการทำความสะอาดโดยทั่วไปครับ ก็ถึงขั้นตอนการ calibrate เหมือนเดิม การ calibrate เครื่องเราก็ต้องอาศัยตัว simulator ตัวจำลองเป็นตัวจ่าย เอ่อ heart rate ให้กับตัวเครื่อง เพื่อให้ตัวเครื่องอ่านผลว่าจะอ่านผลตรงหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นโดยทั่วไปเครื่องชั่ง body scale ของ adult เกณฑ์ยอมรับจะอยู่ที่บวกลบไม่เกินหนึ่งกิโลกรัม แต่ถ้าเป็นของ เครื่องชั่ง baby scale ของเด็ก เราจะใช้เกณฑ์การยอมรับคือ ค่าที่ได้บวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้เป็นอาการครั้งแรกของของเราเสียบไฟทีนี้มันจะเห็นไฟตัวนี้โชว์ กดกุญแจค้างไว้แล้วกด ตัวที่มีไฟออกไป พอทีนี้เราทดสอบใช้